อี พี เอส เนี่ยมาละกำไรเริ่มดีขึ้นแล้ว จี ดี พี ก็เริ่มฟื้นแล้ว แต่ผมว่าที่ตลาดขึ้นมาแรงๆในช่วงนี้ expectation คิว สี่ เนี่ยคิดว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะจากการเลือกตั้ง ยู เอส และที่สำคัญผมว่า carry trade อาจจะยังไม่จบ ถ้าเรามองในแง่ดีนะ มองเข้าข้างตัวเองหน่อยนึง อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้เงินจะเริ่มถอนมาจาก ดี เอ็ม Develop Market
ครับ
จาก ยู เอส จาก Japan
อืม
แล้วมาหาตัวเลือกใน อี เอ็ม ที่ดี ซึ่งผมหวังว่าประเทศไทยน่าจะเป็นหนึ่งในภาชนะที่เราคุย เพราะถ้าเกิดว่าสมมุติมันออกมาในเชิงที่ดีจริงๆ แล้วเงินดอลลาร์ไหลออกมาจาก ยู เอส allocate ไปทั่วโลกบ้างเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ประเทศนั้นๆ แล้วว่าอย่างประเทศไทยเองเนี่ยมีภาชนะในการรองรับเรื่องนั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ผมว่า pain point ของคนไทยหรือว่าประเทศไทยตลาดหุ้นไทยอีกแบบหนึ่งก็คือตอนนี้ถ้าเรามองแต่ละ sector เช่นครัวเรือน เอกชน ภาครัฐ ภาพใหญ่ของเศรษฐกิจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจประเทศไหนก็ตามภาคไหนก็ตาม run ด้วยหนี้ก่อหนี้หนี้เกิดเครดิต เครดิตทำให้เงินหมุน
ครับ
สะพัด วันนี้หนี้ครัวเรือนทุกท่านทราบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมันกลายเป็นว่าโครงสร้างประชากรก็สูงวัย low demand อยู่แล้ว
ครับ
ไปเจอหนี้ครัวเรือนสูงอีก จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมวันนี้เราต้องคุยกันว่าภาครัฐคือความหวังนโยบายภาครัฐทุกอันจะโดนวิจารณ์หนักมากเพราะนั่นคือความหวังเดียว
ครับ
ที่เกิดขึ้นแล้วว่าภาครัฐต้องก่อหนี้และหมุนเศรษฐกิจให้ได้
คุณเป๊กมองเห็นเทรนด์ใหม่ๆในเมืองไทยไหมครับอะไรที่จะมาช่วยต่อ S curve ให้กับประเทศนี้ได้บ้างครับ